กิ๋นของตี้มันปลอดภัยกับร่างก๋ายอะ เจ้า แล้วทีนี้ พอกลับมาทำนี่ อู้ไปปี้น่าจะเข้าใจ๋ว่าก๋านตี้เฮาตับอะ เพราะไข่เฮาเลี้ยงจากกรงตับตี้เฮาซื้อเป๋นแผงตังนอกทั่วไปอะ มันเครียดนะ มันเครียดมันก็หลั่งสารมา ในไข่มันก็มีสารตี้ปน เลี้ยงไว้กิ๋น เลี้ยงไว้กิ๋น แต่ว่ามันเหลือ เฮาก็เลยแบ่งปันขายจาวบ้าน ถ้าจะส่งเลมอนฟาร์มอะ แผงละ 6 บาทนะเจ้า แต่เจ้าขายเนี่ย เจ้าขายแผงละ แผงละ
เฮาก็อยู่แต่โรงแรม ห้องแอร์เนาะเจ้าเนาะ สถานตี้ในเมืองนี่นะเจ้า อันนี้มาเปิดหูเปิดต๋านะ อยู่กับธรรมชาตินะเจ้า มาเวิดนะเจ้าเนาะ เจ้าสำคัญก็คือท่านกำนันนะเจ้า วันนี้นะเจ้า ท่านกำนันนะเจ้าเนาะ เดี๋ยว
สำนักข่าว
จะได้แนะนำ สมาคมสื่อ เรื่องของอำเภอสองแควนะเจ้า ก็ส่งตัวแทนมา เจ้ามาเถิงนี่เปิ้นก็มาเถิงแค่ละ มาเถิงก่อนเจ้าก่อนนะเจ้า มาอย่างไก๋แต่มาเถิงก่อนนะเจ้า สุดยอดนะเจ้า สองแควนะเจ้าเนาะ มาต๋าม GPS นะเจ้าเนาะ มองของกะหลง พัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดน่าน ขอขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการธนาคารเมล็ดพันธุ์แบ่งปันรัก ปลูกพืชผักปลอดภัยในวันนี้ คณะทำงานเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีสถานที่เก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ พันธุ์พืชผักไว้ใช้ในการขยายพืชผัก ผู้เข้ารับการอบรมต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านหัวหน้ากลุ่มนะครับ ท่านประธานคณะทำงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่รักทุกท่านครับ วันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมงานโครงการธนาคารเมล็ดพันธุ์ปลูกผักแบ่งปันรักนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าเราก็คงทราบดีว่าในสถานการณ์ปัจจุบันที่ผ่านมาเราก็คงทราบดีว่าพวกในครัวเรือน คนน่านเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพค่อนข้างมากนะครับ ทั้งในเรื่องของการได้รับสารพิษจากอาหารการกิน อาหาร สารพิษจากแหล่งน้ำนะครับ ซึ่งอย่าได้หยุดหย่อนนะครับ เพราะว่าครัวเรือนเราที่ยังยากจนก็มีเยอะนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับ ที่ได้อนุมัติโครงการนี้นะครับ ขอบคุณคณะทำงาน ขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์จากโครงการนะครับ และใช้ประโยชน์จากความรู้ที่รับจากวิทยากรไปช่วยกันขับเคลื่อนในเรื่องนี้ อย่าได้หยุดนะครับ แล้วก็จะได้มาช่วยกันดูความสำเร็จของความมั่นคงทางด้านอาหารในระดับครัวเรือน ในระดับชุมชนของจังหวัดน่านต่อไป ก็หวังว่าในอนาคตพวกเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาความยากจน แก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพของเราได้ประสบความสำเร็จครับ ขอบคุณครับ
ทุนพัฒนาบทบาทสตรี และตัวแทนของสตรีของจังหวัดน่าน ก็ขออำนวยพรให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
มะเขืออะไรนี่มะเขืออะไร
มะเขือเจ้าพระยา มะเขือเจ้าพระยาค่ะ
สีม่วงใช่ไหม สีเขียวนะ อ๋อ มะเขือเมล็ดลักษณะเป็นน่าจะเคลือบสีเม็ด เคลือบสี
กันแมลง
ชัดเจน
หน่อไม้สดๆจากสวนใช่ไหม ตะกี้อะไรนะก็บอกไม่มีกฎ ไม่ต้องกลัวเจ็บเข่าอ่ะ
คนเป็นโรคเกาต์ก็ทานได้ค่ะ
ทานได้อ๋อ แล้วตามขายมั่งหรือเปล่าหรือว่า อ๋อขายแถวไหนฮะเนี่ย
ครัวบ้านสวนค่ะ
ตรงไหนเนี่ย
ก่อนถึงตรง มาทางบ้านม่วงเจริญราษฎร์ใช่ไหมคะ
ครับ
ฝั่งขวามือค่ะ
อ๋อนี่เจ้าของร้านใช่ไหม อ๋อครัวบ้านสวนอยู่ที่ตั้งบ้านอะไรนะ
บ้านสวนหลวงค่ะ
แพะก็ถูกอ๋อ
ไหนๆเขาก็ได้มาเลย
อ๋อเครื่องทุกอย่างก็เหมือนเราส้มตำเนาะ
เหมือนส้มตำทั่วไปแหละค่ะ
อ๋อ นี่ไง อร่อยเปล่าอร่อยเปล่า
ไม่ต้องเอาผมอะ เอารูปคนตำกัน
ไม่เป็นไรอยู่เบื้องหลังอยู่เรื่อยยังไงต้องอยู่เบื้องหน้าเหมือนกัน เมื่อกี้เขาบอกแล้วส้มตำนี่ มีขายทุกวันใช่ไหมหน่อต้มหน่อไม้เนี่ย
ค่ะมีค่ะ
ครกละกี่บาทฮะ ปกติ
ถ้าหากว่าเป็นธรรมดาก็50ถ้าใส่กุ้งสดก็80 บาทค่ะ
อ๋อแล้วแต่จะสั่ง
ร้านค่ะ ร้านเขาบ้านสวนเจ้า ร้านตอนตีอ่ะพอมาถึง ทางบ้านหลวงเจริญราษฎร์ก็จะ ก่อนถึงสามแยก
อยู่
ยำเปลือกครับ
สามแยก ก่อนถึงนะคะ
นาสาวป่ะฮะ ตำบลนาสาวป่ะตรงนั้น
เอาเลยบัวสวกมานะ
ผู้ว่า อร่อยไหมครับ
หวาน
หวาน
มันหวานด้วยธรรมชาติ
อ๋อ
แต่ว่าเนื้อมันจะไม่เหมือนกับ ยอดมะพร้าว
ครับ
มันยอดมะพร้าวมันจะเนื้ออีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันนี้เขาสับละเอียดไง
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่มีกรดยูริก แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศคือเรากินมะละกอจนเบื่อแล้วไง ก็อาจจะมากินหน่อไม้บ้างอะไรบ้าง ซึ่ง
เดี๋ยวตักแบ่ง
สามารถกิน อันนี้คล้ายๆกับ ผักโขมบ้านเราอ่ะแต่ใบเขาจะใหญ่ ไอ้นี่ค่ะผักเสี้ยน
เสี้ยน ปวยเล้ง
ค่ะ
มีด้วยเหรอปวยเล้ง มันต้องหน้าหนาวป่ะปวยเล้ง
ใช่ค่ะ
เม็ดแตก
วันนี้ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทสตรีร่วมกับสำนักงานชุมชนจังหวัด เราได้มาทำกิจกรรม เป็นธนาคาร เมล็ดพันธุ์ผักเพื่อที่จะแบ่งปันให้สตรี ในอำเภอต่างๆที่ ดูแลเรื่องกองทุนพัฒนาบทสตรีนะครับได้นำเอาไปขยายผล สร้างความมั่นคงทางอาหารใน พื้นที่ของอำเภอนะครับซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญที่จะ ช่วยกัน แก้สถานการณ์โควิดนะครับถ้าเรามีอาหารการกินครบถ้วนสมบูรณ์ เลี้ยงตัวเองได้ก็ จะทำให้สามารถที่จะดำรงอยู่นะครับเกิดกรณีที่มีการขาดแคลนอาหารอะไรต่างๆนะครับได้สุขภาพดีด้วยนะครับการที่ได้ รับประทานพืชผักที่ปลูกเองนะครับเป็นพืชผักที่ปลอดภัย นะครับการทำธนาคารเมล็ดพันธุ์ผัก ครับตอนนี้ก็จะขยายผลไปทุกๆพื้นที่ นะคณะทำงานขับเคลื่อนที่จะมาช่วยเป็นแกนนำ นะไป ทำเหมือนกับศูนย์เรียนรู้นะครับไปเริ่มที่ผู้นำทำก่อนนะฮะ แล้วก็ไปสร้างเป็น จุดที่จะไปช่วยเหลือทำเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์ผักนะครับก็ หลังจากนี้ก็จะไปติดตามไปเยี่ยมนะครับไปเยี่ยมไปดูไปชมว่า ได้ขยายผลไป หลายครัวเรือนหรือยังนะครับทั่วทุกครัวเรือนหรือยังนะครับทางจังหวัดท่านผู้ว่าก็ ปลูกผักที่บ้านของท่านนะครับวันนี้ทราบว่าท่านจะมาที่นี่ด้วย นะครับมาให้กำลังใจแล้วก็ให้นโยบายในการขับเคลื่อนการดำเนินงานเพิ่มเติม นะครับ
ก็ผักนี่รับรองได้ว่าปลอดสารพิษนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับ วิธีการเพาะปลูกนะครับวันนี้ก็มาเรียนรู้ทำยังไงที่จะปลูกผักแบบ ปลอดสารพิษ นะที่ปลอดภัย ให้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยนะฮะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่าน ชำนาญบูดาสานะครับ
ครับยินดีมากเลยครับอันนี้พา
ธนาคารจังหวัดน่านนะครับที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับนี่รายงานจากเกษตรพอเพียงเพราะความยั่งยืนนะครับ
ทีม
ตำบลบ่อสวกนะครับอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนะครับขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณครับท่าน
ครับสวัสดีครับ